สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่านนะคะ วันนี้วันพุธที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า นะคะ เมื่อสองอาทิตย์ก่อนนะคะ มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสหรัฐ มีผู้รับใช้นักประกาศของพระเจ้านะคะ ในคริสตจักรอิสระที่มายืนประกาศออก ออกไมค์ข้างถนน เพื่อให้ผู้คนที่เดินไปเดินมาได้ยินข่าวประเสริฐ แล้วก็กลับใจจากพฤติกรรมที่ผิดศีลธรรมของพวกเขานะคะ ขณะที่นักประกาศผู้นั้นนะคะ กำลังประกาศอยู่นั้นก็มีหญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นหญิงวัยกลางคน เป็นกลุ่มของพวกรักร่วมเพศนะคะ มา มาแย่งไมค์ไปแล้วก็ตะโกนด่าว่า นักประกาศคนนั้นนะคะ บอกว่าพวกคุณเป็นพวกที่น่าซื่อใจคด พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าเนี่ยทรงรักโลก พระเจ้าทรงรักมนุษย์ทุกคนบนโลก พระเจ้ารักพวกเราที่เป็นกลุ่มรักร่วมเพศด้วย คุณก็น่าจะรู้ดีนะคะ ไม่ใช่แค่รู้ รู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก ท่านก็ควรที่จะมีพฤติกรรมที่แสดงออกว่ารักพวกเราด้วยเหมือนกันนะคะ อย่าเอาแต่สักแต่สอนให้รักกัน แต่ แต่ถ้าไม่รักกันก็เหมือนกับว่าท่านนั้นเป็นกลุ่มของ พวกหน้าซื่อใจคดนะคะ แล้วก็ ท่านก็ต้องรักเราเหมือนที่พระเจ้าทรงรักเราด้วย เพราะว่าพระเจ้ารักกลุ่ม แอล จี บี ที คิว นะ นี่คือสิ่งที่ตอบสนองกลับมากับ กับคนที่ประกาศเรื่องของพระเจ้า แล้วก็ประกาศการมีชีวิตที่บริสุทธิ์ แล้วก็กลับใจใหม่นะคะ สิ่งที่ผู้หญิงคนนี้พูดนะคะ ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างอีกมากมาย ที่ถูก นำพระคัมภีร์บางตอน ในพระคัมภีร์ของเราทั้งเล่มเนี่ยมาอ้างอิงเพื่อจะสนับสนุนความต้องการของตัวเราเอง และปฏิเสธพระลักษณะของพระเจ้าในเรื่องของความบริสุทธิ์ ในเรื่องของความชอบธรรม ความยุติธรรมของพระเจ้าในการตีสอนและการพิพากษา พระเจ้ารักเราซึ่งเป็นคนบาปนะคะ แต่พระเจ้าเกลียดชังความบาปที่เราทำ และหากความบาปมากเต็มแผ่นดิน พระเจ้าก็จะทำการชำระให้สะอาด ซึ่งก็เคยเกิดขึ้นแล้วในประวัติศาสตร์ของโลก และในพระคัมภีร์ที่บันทึกให้เราได้รู้เรื่องราวนี้ด้วยนะคะ พระคำของพระเจ้าในวันนี้อยู่ในปฐมกาลบทที่ หก ห้าถึงสิบสอง ปฐมกาลบทที่ หก ห้าถึงสิบสอง นะคะ ซึ่งมีใจความว่าพระเจ้าทรงเห็นว่าความชั่วช้าของมนุษย์มีมากบนแผ่นดิน และทรงเห็นว่าเขาความคิดในใจของเขาล้วนเป็นเรื่องร้ายเสมอไป พระเจ้าจึงเสียพระทัยที่ได้สร้างมนุษย์ไว้บนแผ่นดินและโทมนัส พระเจ้าจึงตรัสว่าเราจะกวาดล้างมนุษย์ที่เราได้สร้างมานี้ไปเสียจากแผ่นดิน ทั้งมนุษย์ สัตว์กับบรรดาสัตว์เลื้อยคลานและนกในอากาศด้วย เพราะว่าเราเสียใจที่ได้สร้างมา แต่โนอาห์เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรพระเจ้า ต่อไปนี้คือพงศ์พันธุ์ของโนอาห์ โนอาห์เป็นคนชอบธรรม ดีพร้อมในสายสมัยของเขา โนอาห์ดำเนินกับพระเจ้า โนอาห์มีบุตรสามคนคือเชม ฮาม และยาเฟต คนทั้งโลกเสื่อมทรามไปในสายพระเนตรของพระเจ้า และแผ่นดินก็เต็มไปด้วยความทารุณ พระเจ้าทอดพระเนตรแผ่นดินก็ทรงเห็นว่าเสื่อมทราม เพราะบรรดามนุษย์ประพฤติตนเสื่อมทรามบนแผ่นดิน พระคัมภีร์แจ้งให้เราทราบถึงเหตุผลที่พระเจ้าใช้น้ำท่วมโลก เพื่อกวาดล้างมนุษย์ กวาดล้างสัตว์ บรรดาสัตว์เลื้อยคลาน และก็นกในอากาศ เพราะว่าพระเจ้ามองเห็นว่าความชั่วช้าของมนุษย์มีมากบนแผ่นดิน พระองค์ทรงเห็นว่าเขาความคิดในใจล้วนเป็นเรื่องร้ายเสมอไป คนทั้งโลกเสื่อมทรามไปในสายพระเนตรของพระเจ้า และแผ่นดินก็เต็มไปด้วยความทารุณ บรรดามนุษย์ประพฤติตนเสื่อมทรามบนแผ่นดิน หากขยายความชัดเจนมากขึ้นนะคะ นอกจากความคิด ที่เป็น แผนการที่ชั่วร้ายที่ผิดต่อพระเจ้าแล้ว ผิดศีลธรรม ผิดธรรมชาติแล้ว พฤติกรรมการปรากฏหรือว่าการแสดงออกมานั้นในด้านการทารุณกรรมก็เพิ่มขึ้นด้วย การข่มเหง นะคะ การวิปลาสทางเพศ การผิดเพศ ความสกปรกโสมมและอยุติธรรม อาจจะเลวร้าย กว่านี้หรือเทียบเท่าเหมือนกับสมัยของเราก็เป็นได้นะคะ ดังนั้น พวกเขานั้นได้ใช้ความเก่งกาจความสามารถของประทานที่พระเจ้าทรงมอบให้กับพวกเขาในข้อที่สี่นะคะ พวกเขานำสิ่งนั้นที่พระเจ้าทรงให้ นำมาใช้ในทางที่ผิดบาป ด้วยเหตุผลเหล่านี้นะคะทำให้พระเจ้าเสียพระทัย พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้านั้นเศร้าใจ พระเจ้านั้นเจ็บปวดใจ พระเจ้าถูกมนุษย์ที่พระองค์ทรงสร้างมานั้นทำให้พระองค์ทรงเศร้าพระทัย ทั้งๆที่พระเจ้าสร้างมนุษย์ด้วยความรักและให้เหมือนหรือว่าตามพระฉายของพระเจ้า ด้วยความบริสุทธิ์และยุติธรรมของพระเจ้านะคะ ข้อสาม พระเจ้าจึงตรัสว่าวิญญาณของเราจะไม่สถิตอยู่ในมนุษย์ตลอดกาล เพราะมนุษย์เป็นแต่เนื้อหนัง อายุของเขาจะไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี และการพิพากษาตามมาหลังจากนั้นก็คืออยู่ในข้อที่สิบสามนะคะ พระเจ้าจะทำลายพวกเขาพร้อมกับสิ่งมีชีวิตอื่นบนแผ่นดินโลก โดยการใช้น้ำล้างชำระโลก จากการพิพากษาคนที่ปฏิเสธพระเจ้า แล้วนะคะ แล้วคนที่ยำเกรงพระเจ้าล่ะ พวกเขาก็มีความหวังและความรอดด้วยนะคะ พระคัมภีร์บอกเราว่าโนอาห์เนี่ยเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรพระเจ้า โนอาห์นั้นเป็นคนที่ชอบธรรมดีพร้อมในสมัยของเขา เขาดำเนินกับพระเจ้า พระคัมภีร์ตรงนี้นะคะ ไม่ได้บอกว่าโนอาห์นั้นดีพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่บอกว่าในสมัยของเขานั้นถือว่าโนอาห์นั้นเป็นคนที่ชอบธรรมและดีพร้อม และที่สำคัญเขาเดินไปกับพระเจ้า เขาติดตามพระเจ้า เขาเชื่อฟังพระเจ้า เขายำเกรงพระเจ้า โนอาห์นั้นเป็นแสงสว่างท่ามกลางความมืดมิดในเวลาของเขานะคะ การประกาศและการเชื่อฟังของโนอาห์ในการต่อเรือนาวาได้นำชีวิตของเขา ภรรยาลูกชาย และก็ลูกสะใภ้ของเขาทั้งหมด แปด ชีวิต รอดจากการพิพากษาของพระเจ้าในเวลานั้นได้ พระเจ้าทรงบัญชาให้โนอาห์ทำอย่างไร โนอาห์ก็ทำอย่างนั้นทุกประการ ทุกประการนะคะ พี่น้องคะ นี่เป็นสิ่งที่ ฟังหรือว่าเราดูจากสิ่งที่พระคัมภีร์บอกเราเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลย เป็นสิ่งที่เราควรที่จะทำตามด้วยนะคะ พระเจ้าสั่งอะไรเขาก็ทำตามทุกประการเลย ไม่ใช่แค่รู้ ไม่ใช่แค่ทราบ ไม่ใช่แค่ตระหนักและเข้าใจ แต่เขาทำตามทุกอย่างทุกประการ ไม่เว้นเลยสักอย่างเดียวนะคะ พี่น้องคะ เราทุกคนจำเป็นจะต้องส่องสว่างท่ามกลางความครอบครัวของเรา บางคนอาจจะไม่ได้เชื่อในพระเจ้า ชุมชนของเราบางคนก็ไม่ได้ เอ่อ เอ่อเป็นชุมชนคริสเตียนนะคะ แล้วก็ถ้าเราพูดถึงโลกของเราก็ยิ่งแล้วไปใหญ่เลยนะคะ เอ่อ ประเทศที่ เอ่อ ถูกสร้างขึ้นมาด้วยหลักการนะคะของพระคัมภีร์เนี่ย ประเทศเหล่านั้นก็เริ่มที่จะเสื่อมทราม พวกเขาปฏิเสธพระเจ้า คริสตจักรที่เคยเปิดก็ถูกปิดลงนะคะ นี่คือความน่าเศร้าใจที่เกิดขึ้น แต่เราเชื่อว่าในประเทศเหล่านั้นก็ยังคงมีพี่น้องคริสเตียนที่สัตย์ซื่อ เดินตามพระเจ้ายังคงเป็นแสงสว่างให้กับประเทศของพวกเขาอยู่นะคะ โนอาห์ก็เป็นผู้นำครอบครัวในเรื่องความเชื่อและก็การยำเกรงพระเจ้าด้วย เป็นแบบอย่างที่ดีมากแก่คนในครอบครัวในการเดินติดตามพระเจ้า เราเป็นหัวหน้าครอบครัว เราเป็นผู้นำเหมือนกับโนอาห์เป็นได้เช่นกันนะคะ เราอย่าคิดว่าเราเป็นภรรยา เราอย่าคิดว่าเราเป็นลูกนะที่เป็นอนุชน เราอย่าคิดว่าเราเป็นเพียงแค่เด็กระวีเท่านั้น เราสามารถที่จะมีแบบอย่างโนอาห์นี้นะคะ นำหน้าชีวิตของเราในการเป็นผู้นำในเรื่องของความเชื่อในการติดตามพระเจ้า และก็ยำเกรงพระเจ้าได้นะคะ เราทุกคนต่างมีทางเลือก ขอให้เราเลือกพระเจ้า เลือกชีวิต เลือกที่จะคิดจะพูดและทำในสิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่พระเจ้าพอใจมากกว่า นะคะ โลกของเราเริ่มที่จะเสื่อมทรามลงเรื่อยๆ คนบนโลกเริ่มที่จะเสื่อมทรามลง เต็มไปด้วยความบาป ความเห็นแก่ตัวและการอธรรม แต่เราจำเป็นจะต้องยืนหยัดเพื่อความถูกต้องและชอบธรรมของพระเจ้านะคะ ในบทที่ เจ็ด ข้อที่ สิบหก นะคะ กล่าวว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ปิดประตูเรือนาวาไม่ใช่โนอาห์นะคะ เวลาในการประกาศจะหมดไป ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าวันนั้นจะเป็นวันไหนที่พระเจ้าจะเสด็จกลับมารับเรา แต่ขอให้วันนั้นเป็นวันที่เราทุกคนได้ทำเต็มที่แล้ว เป็นวันที่เราจะรับผิดชอบเต็มที่ตามกำลังและของประทานของเราแล้วนะคะ พี่น้องคะ ดังนั้นอยากจะหนุนใจในวันนี้บอกว่าขอให้เราอย่าได้ละสายตาในการจดจ่อและติดตามพระเจ้า อย่าได้ลดละที่จะนำ เอ่อ เป็นผู้นำที่ดีในการนำคนในครอบครัวของเราในการใกล้ชิดพระเจ้า ประกาศข่าวประเสริฐอย่างไม่ลดละนะคะ อย่าได้ท้อใจแม้ว่าจะมีคนปฏิเสธ เราจำเป็นจะต้องทนทุกข์ในเรื่องการประกาศข่าวประเสริฐเพื่อพระเยซูคริสต์ เพราะว่าพระเยซูทำให้เรามากกว่านั้นซะอีกนะคะ ดังนั้นอยากจะเชิญชวนให้เราคิดนะวันนี้ว่าถามตัวเรานะคะ ถามตลอดทั้งวันของเราในวันนี้ว่าเราเป็นคนที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระเจ้าไหม เราเป็นคนที่โปรดปรานในสายตาของพระเจ้าหรือเปล่า ถ้าเราใช่ขอบคุณพระเจ้า ถ้าเรายังคิดว่าไม่มั่นใจ ให้เราที่จะกลับมาหาพระเจ้าใกล้ชิดกับพระเจ้านะคะ อย่าลดละชีวิตของเราจำเป็นต้องเหมือนกับโนอาห์ที่ติดตามพระเจ้าทำทุกอย่างที่พระเจ้าสั่งนะคะ ขอพระเจ้าที่จะหนุนใจพี่น้องนะคะ เรามาอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าคะ เราขอบคุณชีวิตของโนอาห์ที่เป็นแบบอย่างให้กับพวกเราในการยำเกรงพระเจ้าติดตามพระเจ้าดำเนินไปกับพระเจ้า และที่สำคัญเขาเชื่อฟังพระเจ้าทุกๆอย่างที่พระเจ้าทรงสั่งเขาให้ทำ ขอให้เรามีใจกล้าหาญในการเลือกที่จะทำสิ่งที่ถูกต้อง แล้วก็กลัวในการที่จะทำผิดต่อพระองค์ และที่เชื่อว่าเราทุกคนจะเป็นคนที่โปรดปรานพระเจ้าได้ ขอพระเจ้าเสริมกำลังเราที่เราจะไม่ลดละในการท้อใจติดตามพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องที่จะเชื่อฟังและติดตามพระเจ้าในเรื่องนี้ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องนะคะ สวัสดีค่ะ